วันนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปดูภาพที่สมัยพี่แอ๊ดคาราบาวนะครับไปเรียนอยู่ที่ฟิลิปปินส์นะฮะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปชมกันเลยครับภาพสมัยที่พี่แอ๊ดไปเรียนอยู่ที่ฟิลิปปินส์ครับ ถามว่าทำไมวงคาราบาวถึงเลือกไปเรียนที่ฟิลิปปินส์ทั้งที่ว่าฟิลิปปินส์ที่เรามองเห็นในปัจจุบันนี้นะครับมันเป็นประเทศที่แบบว่าค่อนข้างจะไม่ปลอดภัยนะครับต้องย้อนกลับไปนะครับในสมัยตอนที่ฟิลิปปินส์เนี่ยเป็นเอกราชจากสหรัฐอเมริกาใหม่ๆเนี่ยในสมัยนั้นนะครับฟิลิปปินส์นี่การศึกษาค่อนข้างจะดีนะครับและใครก็ตามที่ไปเรียนต่อที่นั่นเนี่ยนะครับ1ได้ภาษาด้วยเพราะว่าฟิลิปปินส์นอกจากเขาจะพูดภาษาฟิลิปิโนแล้วเนี่ยเขาก็ยังพูดภาษาอังกฤษด้วยนะครับผม2นะครับค่าเล่าเรียนถูกนะฮะเพราะในสมัยก่อนเนี่ยมหาลัยในประเทศไทยเนี่ยมันไม่มีเยอะเหมือนในสมัยนี้นะครับผมนะฮะแล้วบางคณะก็รับน้อยด้วยหลายคนก็เลยเลือกไปเรียนต่อที่ฟิลิปปินส์นะครับ ซึ่งรวมถึงวงคาราบาวนี้ด้วยนะครับ สมาชิกทั้งหลายเนี่ยก็เลือกที่จะไปเรียนที่ฟิลิปปินส์นะฮะและที่ประเทศฟิลิปปินส์นี้เองนะครับที่ทำให้พี่แอ๊ดคาราบาวนั้นเจอเพื่อนนักเรียนไทยด้วยกันนะครับแล้วก็จัดตั้งวงคาราบาวขึ้นมาซึ่งคำว่าคาราบาวเนี่ยนะครับมันเป็นภาษาแคตาล็อกนะครับซึ่งเป็นภาษาพื้นเมืองของประเทศฟิลิปปินส์นะฮะที่แปลว่าควายนะครับผมซึ่งตัวพี่แอ๊ดเองเนี่ยก็ตั้งใจว่าจะสื่อถึงชนชั้นแรงงานที่โดนเอารัดเอาเปรียบนะครับผมนะฮะก็สังเกตดีๆนะครับแต่ละเพลงเนี่ยก็จะเป็นเพลงเกี่ยวกับการสู้ชีวิตบางทีก็เล่าถึงชีวิตของชนชั้นล่างเช่นในเพลงมโนกเนี่ยนะครับผมก็สื่อชัดเจนว่ามโนกเนี่ยทำนานะฮะแล้วโดนเอารัดเอาเปรียบนะครับก็เหมือนว่าทำให้ หลายๆคนเนี่ยพอฟังเพลงพี่แอ๊ดแล้วเนี่ยก็ยืนหยัดที่จะสู้ขึ้นนะครับผมนอกจากสมาชิกวงคาราบาวเนี่ยจะไปเรียนที่ฟิลิปปินส์แล้วนะครับผม พี่เขียวคาราบาวนะครับก็ยังได้ทำงานในบริษัทและโรงงานของคนฟิลิปปินส์ที่มาเปิดสาขาในประเทศไทยในสมัยนั้นด้วย นะฮะเราก็จะเห็นนะครับว่าฟิลิปปินส์สมัยก่อนเนี่ยค่อนข้างที่จะเจริญนะไม่ใช่แค่ เกี่ยวข้องกับวงคาราบาวอย่างเดียวนะครับแม้กระทั่งในสื่อของฮ่องกงเนี่ยเขาก็เคยเล่านะครับว่าสมัยก่อนเนี่ย ประเทศฟิลิปปินส์เนี่ยค่อนข้างที่จะเจริญนะครับแต่ว่าเริ่มมาตกต่ำเนี่ยสมัยตอนประธานาธิบดีเฟอร์ดินานด์มาโกสนะครับเพราะประธานาธิบดีคนนี้เป็นเผด็จการแล้วก็คอร์รัปชันสูงมีการละเมิดสิทธิมนุษยชนนะครับก็เลยทำให้ฟิลิปปินส์เนี่ยเริ่มตกต่ำมาตั้งแต่ตอนนั้นนะครับจนกลายเป็นผู้ป่วยแห่งเอเชียเลย นะครับผมและนี่ก็คือ ประวัติประเทศฟิลิปปินส์แบบคร่าวๆนะครับผมเราจะเห็นได้ว่านะครับฟิลิปปินส์สมัยก่อนเนี่ยค่อนข้างจะรุ่งเรืองนะฮะแต่ว่าได้ผู้นำที่ไม่ดีเป็นเผด็จการและฉ้อฉลมากเลยเนี่ยเลยทำให้บ้านเมืองแย่นะครับผมซึ่งอันนี้ก็สมดังพุทธศาสนสุภาษิตที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสไว้นะครับว่าเมื่อพระราชาไม่ประพฤติธรรมนะฮะข้าราชการก็ไม่ประพฤติธรรมรวมถึงนักการเมืองด้วยนะครับผมนะฮะ แล้วก็พราหมณ์กับคฤหบดีก็ไม่ประพฤติธรรมชาวนิคมและชาวชนบทก็ไม่ประพฤติธรรมนะฮะก็ฟิลิปปินส์ก็เป็นตัวอย่างให้เห็นถึงพุทธพจน์ที่พระเจ้าท่านตรัสไว้นะครับเป็นจริงทุกประการเลยนะครับผมก็ ภาวนานะครับว่าอย่าให้ประเทศไทยของเรานั้นไปเป็นแบบเดียวกับฟิลิปปินส์นะครับคือกลายเป็นผู้ป่วยแห่งอาเซียนหรือผู้ป่วยแห่งเอเชียนะครับผม นะฮะ โอเคครับเนื้อหารายการของเราก็มีแต่เพียงเท่านี้ไว้เราพบกันใหม่นะครับในตอนหน้าสำหรับวันนี้คงต้องขอตัวลากันไปก่อนสวัสดีครับ